สวัสดีครับ อยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามเช้าอะ กี่โมงเนี่ยแปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที สวัสดีเช้าวันฟ้าถล่มดินทลายอะโอ้โหขนาดนั้นเลยนะ ถึงขั้นฟ้าถล่มเลยนะเช้านี้ โอ้โหวันนี้ประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะ ฝนถล่มนิคมอมตะนครชลบุรีฮะตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลยนะ โอ้รถติดนะตอนนี้เกิดอะไรขึ้นข้างหน้าเนี่ย โอ้รถติดแล้วรถติดเพิ่งออกจากโรงงานได้ก็รถติดเลย ถ้าเข้าไปในตัวตลาดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะรับรองว่าถึงบ้านนู่นเที่ยงแน่นอนนะวันนี้ ผมก็จะใช้เส้นทางเดิมนะเลียบมอเตอร์เวย์ โอ้โห บรรยากาศตอนนี้คือรถที่มานี่คือรถที่พนักงานเข้ากะเช้านะทุกคน บางคนก็ยังไม่ถึงโรงงานเลยนะโอ้ดูน้ำมาดูน้ำ ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ผมเนี่ยไม่ได้นะเวลาเจอ น้ำเยอะๆเนี่ยเวลาเจอฝนตกเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบมากเลย
Okay.
โอ้โหดูข้างหน้าทุกคนดูข้างหน้า ทางออกนะตรงนี้เป็นทางออกจากนิคมนะ น้ำยังเจอนองอยู่เลยอะ โอ้โหแต่ละโรงงานนะเขาก็ระบายน้ำออกมาดูดิ น้ำเยอะมากนะ ไม่รู้มีเสียงลมเข้าหรือเปล่านะ โอ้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 ใจเย็นใจเย็น ดูน้ำที่ทางด้านซ้ายมือผมอะ น้ำเกือบจะล้นตลิ่งเลยวะ สุดจัดละวันนี้ น่าจะตกหนักสุดในรอบปีนี้แล้วแหละมาหนักมากปีนี้ เอ้ยวันนี้ โอ้โหตกแบบ ประมาณครึ่งชั่วโมงอะตกหนักแบบต่อเนื่องเลย รถตู้คอนเทนเนอร์เขาก็อ้อมมาฝั่งนี้นะถ้าเข้าไปในตลาดเนี่ยผมว่าวันนี้น่าจะไม่ได้งาน แต่ละคันเขาก็มาฝั่งนี้โอ้ฝั่งกรุงเทพมืดตึ๊บเลยฮะ กล้องมันมองไม่เห็นนะมันเป็นกล้องตอนนี้ผมใช้ไอโฟนถ่ายว้าว พระเจ้า ขอดูข้างหน้านะ โอ้เขาเขียวฮะดูเขาเขียวดิ ว้าว โอ้โหสวยมากเลยฮะ มีเมฆด้วยมีเมฆหมอกครับเช้านี้ โว้ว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 โอ้โหสวย โอ้โหนี่เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องขึ้นเหนือก็ได้เจออยู่ชลบุรีนะ โอ้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่าเนี่ย แต่ถ้ามองด้วยตาเนี่ยมันอลังการมากแล้วตอนนี้ เมฆมันกำลังฟุ้งขึ้นนะ เพราะมันจะด้วยด้วยอากาศที่มันร้อนนะแล้วก็เจอฝนหนักฮะ กล้องน่าจะเห็นอยู่นะ ผมซูมไม่ได้นะตอนนี้ผมขับรถอยู่ แต่สวยมากนะสวยมาก โอ้ พระเจ้า โอ้เช้านี้ก็เช้าวันหยุดผมนะวันนี้เลิกงานก็ได้เจออะไรที่มัน สวยๆงามๆนะ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มก่อนนะก่อนที่เราจะไปน่านกัน น่านก็อลังการกว่านี้เป็นร้อยเท่าฮะอันนี้ก็ โอ้แค่นี้ก็สวยแล้วอ่ะมันไม่ใช่ง่ายๆนะที่ชลบุรีจะได้เจออะไรแบบนี้นะ โอ้สวยมากเลยอ่ะ <laughs> ตอนนี้ในคลิปผมถ่ายที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ ความจำมีน้อยนะ iPhone สองร้อยห้าสิบหกกิกแต่ว่าไฟล์ ยังไม่ได้ลบอะไรเลย <laughs> ก็เลยถ่ายที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะ หนึ่งพันแปดสิบ ก็ชัดแล้วฮะสำหรับ iPhone สิบสี่ Pro Max ใน กล้องตอนนี้คือมันสั่นนะ ไม่รู้วิดีโอเราจะสั่นไหมแต่การสั่น iPhone เขาดีอยู่แล้ว โอ้สวยมากอะข้างหน้า เดี๋ยวต้องไปหาจอดถ่ายรูปหน่อยละ เดี๋ยววันนี้พาไปถนนเลียบมอเตอร์เวย์แถวเขตนาป่าดีกว่านะ เออไปฝั่งนู้นดีกว่านะทุกคน อยากถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะ iPhone มองเห็นไหมเนี่ย จอมันเล็กไง แต่ถ้ามองผ่านด้วยตาในตอนนี้บอกได้เลยว่าอลังการสุดๆอะ โอ้โหดูดิ เหมือน เมฆเนี่ยมันไหลออกมานะมันกำลังไหลเหมือนอยู่ในน้ำตกน้ำตกยักษ์อะ เนี่ยก้อนเมฆที่มันไหลมันจะไหลผ่านภูเขามา โอ้โหสวยมากเลยอะ นานๆจะได้นานๆทีจะได้เจอนะสำหรับเขาเขียวชลบุรี บ้านน้องหมูเด้งนะ <laughs> หมูเด้งเช้านี้ก็น่าจะกระโดดโลดเต้นเลยนะเจอฝนตกหนักแต่เช้าเลยวันนี้ แล้วก็เจอบรรยากาศเมฆหมอกด้วยตอนนี้ เนี่ยเมฆมันกำลังขึ้นมา ผมว่าอีกสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีมันจะสวยกว่านี้อีก นะเมฆมันกำลังดันตัวขึ้นไปฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะว่าเราจะได้เจอนะเช้านี้ เซอร์ไพรส์มากนะเซอร์ไพรส์ น้องซ่าก็ล้างไปฮะตั้งแต่ล้างผมก็ไม่ได้ขี่เลยเข้ากะดึก วันนี้วันสุดท้ายเลยนะก็ไม่ได้ขี่เลย ห้าวันเต็มๆฮะคลิปช่วงเข้ากะดึกก็น่าจะไม่มีฮะวันนี้ก็ถ่ายด้วย iPhone แล้วก็ขับรถยนต์มา ก็เดี๋ยว เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะ สวยมากนะสวยมาก เดี๋ยวพาไปถ่ายจุดที่เป็นจุดลับของชลบุรีนะ มีไม่กี่คนนะที่รู้ว่าจุดนั้นเป็นจุดที่ถ่ายรูปได้สวยมาก นี่เดี๋ยวผมจะพาไป ถ้าแบต iPhone พอนะ <laughs> ถ้าไม่พอก็คงจะไม่ได้ไปนะ รอลุ้นนะรอลุ้น ตอนนี้ถ่ายไปได้สี่นาทีกว่าๆนะโอ้แต่ข้างหน้าเนี่ยมันอลังการสุดๆแล้ว ถ้าซูมน่าจะเห็นนะแต่ว่าผมซูมไม่ได้ตอนนี้ ขับรถอยู่ อันตรายอันตราย มอเตอร์เวย์วันนี้ก็คึกคักนะ น้ำกระจายเลยตอนนี้ รถวิ่งเยอะดูนี่ ไม่แน่ข้างหน้าน้ำอาจจะท่วมอุโมงค์ก็ได้นะน้ำระบายไม่ทันนะ น้ำรอระบายนะ คุณเห็นไหมข้างหน้านะ โอ้โห โอ้สวยจริงๆนะ เหมือน เหมือนอยู่ที่ภูทับเบิกเลย นะแต่ว่าภูทับเบิกเขาภูเขามันใหญ่เนาะ มุมมองมันมันเยอะอะเราจะมองจุดไหนมันก็สวยอะแต่ชลบุรีก็มีไม่เยอะโอ้น้ำท่วมทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยผมนี่ชอบมากเลยเจอน้ำท่วมไม่ได้แล้วตื่นเต้นนะ อุโมงค์น้ำไม่ท่วมครับระบายทันอยู่เช้านี้ โอ้ ปั๊มยังทำงานดีอยู่ฮะ ปกติตกหนักขนาดนี้ระบายไม่ทันนะโอ้ โอ้รถผมนี่เละเลย ถ้าไปเข้าตลาดผมบอกได้เลยว่ามันกว่านี้น้ำท่วมอะแล้วก็รถติดบรรลัยเลย ตลาดลาวเขาเรียกตลาดลาวนะ ฝนตกทีไรออกข่าวทุกทีครับน้ำท่วมอะ น้ำมันระบายไม่ทันนะโครงการทำท่อก็ยังไม่เสร็จนะ ตั้งแต่ผมมาก็เนี่ยเพิ่งได้โครงการครั้งแรกนะ อยู่มาเกือบยี่สิบปีแล้ว <laughs> เพิ่งจะได้ท่อระบายน้ำนะ มันทำยากทุกคนเพราะว่ามันเป็นเส้นทางหลักนะเวลาจะทำอะไรก็ต้องศึกษาดีๆนะเพราะว่ารถวิ่งเยอะแล้ว บรรยากาศเช้านี้พาชมบรรยากาศที่นิคมอมตะนครชลบุรีกับวันฟ้าถล่มนะ ฝนตกหนักมากเลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมทะเลหมอกนะ หนึ่งเดียวในชลบุรีนะ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่ ถนนเข้าเลียบมอเตอร์เวย์ฝั่ง สถานีดอนหัวฬ่อนะโอ้ฟอร์ซ่าฟอร์ซ่าสาวขี่ด้วย ว้าว ผู้หญิงเขาตัวเล็กนะขี่รถใหญ่เนี่ยมันเท่ โครงการนี้โครงการยังไม่เสร็จนะ โอ้โหรถติดบาลัยแล้วเช้านี้ ติดยาวเลยฮะ พาชมบรรยากาศนะสำหรับ วันฝนตกหนักของคนที่ทำงานอมตะนครชลบุรีนะ วันไหนฝนตกก็บรรยากาศก็จะแบบนี้แหละ ฝั่งขวามือคือ ฝั่งขาเข้านิคมนะ ดู <laughs> แต่ละคนก็น่าจะสายวันนี้ต้องใช้สิทธิ์ลาพักร้อนนะวันนี้ ไม่งั้นเนี่ย โดนหักเบี้ยขยันแน่นอน โรงงานผมก็ดีนะก็ให้ลาพักร้อนได้ครึ่งชั่วโมงก็ได้ <laughs> ไม่ต้องลาเต็มวันก็ได้ฮะ บรรยากาศนะบรรยากาศ เสียงเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้ผมพูดผ่าน โทรศัพท์นะไม่ได้ผ่านไมค์นะเสียงอาจจะเบาๆหน่อยนะเสียงอาจจะไม่ค่อยดังเหมือนพูดในหมวกกันน็อกนะ มาทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูทะเลหมอกที่ชลบุรีนะหนึ่งเดียวในชลบุรีฮะ ซึ่งเกิดขึ้นได้แค่ช่วงที่ฝนตกหนักเท่านั้นนะฝนตกหนักเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยข้างหน้าฮะทุกคนเห็นไหม น่ะกำลังลอยฟุ้งขึ้นมาเลย เอ้ยเฮ้ย เลียบมอเตอร์เวย์นะตอนนี้ผมอยู่ที่เขตตำบลนาป่านะถนนเลียบมอเตอร์เวย์ ข้างหน้านั่นคือวิวพันล้านครับ น้องก้อนเมฆกำลังก่อตัวกำลัง เขาเรียกว่าอะไรกำลังรังสรรค์นะรังสรรค์ความสวยงามความอลังการโอ้เนี่ยธรรมชาติ สวยงามมาก โอ้โห ดูดิ ชลบุรีจะเป็นภูเขาที่คือว่ามันไม่ได้สูงเหมือนภาคเหนือเนาะ เนี่ยมันก็เลยประมาณนี้แต่ประมาณนี้ก็สวยแล้ว โอ้โห เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสุดถนนมอเตอร์เวย์เลยเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะ ถึงความอลังการ อ่าสองคันนี้เขาไม่ไปดูเหรอไปไปดูทะเลหมอกกันมาตามมา นั่นทุกคนข้างหน้าเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวผมจะยืนถ่ายบนหลังคารถเลย จุดนั้นก็เป็นจุดสิ้นสุดของถนนมอเตอร์เวย์ฮะก็ไม่มีรถวิ่งแล้ว เราจอด ตรงถนนได้ จอดแล้วก็ยืนถ่ายบนหลังคาเลย นะ อีกประมาณ สองกิโลได้ฮะ อันนี้ก็ชมไปก่อนนะ อลังการจริง โอ้โหหลุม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  โอ้โหดูดิเมฆมันกำลังก่อตัว เมฆหมอกนะกำลังไหลตอนนี้กำลังไหลเลย อีกประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะ กะได้ด้วยนะ บรรยากาศถนนมอเตอร์เวย์ซ้ายมือรถวิ่งเยอะมากเลยวันนี้ ข้างหน้านั้นอะไรไก่หรือเปล่าเนี่ยน้องไก่ลบป้าย นั่นแหละข้างหน้าฮะมันคือความอลังการ โอ้ตกหนักจริงนะวันนี้ ถ้าตกหนักก็จะได้เจออะไรแบบนี้คนอื่นเขาไม่ได้สนใจนะแต่ว่าผมเนี่ยต้องมาดูนะแบบชอบมากเลยเนี่ยบรรยากาศเมฆหมอกเนี่ย ดูดิภูเขาหายไปแล้วฮะโดนน้องเมฆบังไปแล้ว ใกล้จะถึงแล้วทุกคนใกล้จะถึงแล้วอีกประมาณห้าร้อยเมตรนะ อ่า จุดถ่ายคลิปของคุณจะอยู่ด้านหน้า ไม่รู้มีคนไปดูแบบผมหรือเปล่านะ ประมาณ สามร้อยเมตรนะ ตรงซาเล้งนั่นแหละทุกคนตรงซาเล้งอ่าเราก็เลยไปอีกนิดหนึ่งนะ อ่านั่นแหละ ถึงแล้วถึงแล้ว จุดนี้นะสวยมากเมื่อวานผมก็เอา Forza มาถ่ายจุดนี้แหละ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศได้เห็น รถผมด้วยนะนี่ โอ้โห สวยมากสวยมาก นี่ถึงที่เลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันทุกคน อ่ะทุกคนตอนนี้ผมมาถึงแล้วทุกคนตอนนี้ผมยืนอยู่บนหลังคารถผมเลยเนี่ย เนี่ยบริเวณเลียบถนนมอเตอร์เวย์นะ นะฮะบรรยากาศเมฆหมอกข้างหน้าฮะโอ้โห ซูมซูมซูม โอ้โหอลังการมากทุกคน ว้าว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  โอ้สวยมากครับสวยมาก เหมือนภูเขาไฟฟูจิเลย โอ้โห เสียดายไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะไม่งั้นก็จะกดถ่ายเป็น timelapse นะ นี่นะทุกคน ถนนเลียบมอเตอร์เวย์นะ บรรยากาศรถกำลังวิ่งอยู่ ซูมได้หกเท่าครับสำหรับ iPhone แค่นี้ก็สวยแล้วอ่ะ อลังการมากฮะ ฝนตกหนักนะวันนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะ เกือบเกือบถึงแปดโมงแล้วแบบ หนักๆเลยเต็มๆเลย ดูดิเมฆมันกำลังเคลื่อนตัวทุกคน เหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะบรรยากาศรถวิ่งอยู่แล้วก็ ภูเขาสูงๆเมฆหมอก ว้าว เดี๋ยวสักสองนาทีนะตอนนี้หนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้ว เอ้ยหนึ่งชั่วโมงครึ่งหนึ่งนาทีครึ่งแล้ว สักสองนาทีนะ สวยสวยผมไม่ชอบอะไรแบบนี้นะ เจอนี่เป็นไม่ได้อะผมต้องจอดถ่ายนะ <laughs> อุตส่าห์ขับรถมาเพื่อที่จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะ เหมือนภูเขาไฟฟูจิชลบุรีนะ อ่าเมฆหมอกกำลังแบบว่านะ มันกำลังฟุ้งขึ้นนะ สวยมาก อ่ะโอเคสองนาทีแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ทุกคนได้ดูนะโอเคไปรับชมกัน